สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวยูทูบทั้งหลาย วันนี้ช่องช้างน้อย Channal จะพามาดูเบ็ดตอนเช้าครับ เพราะเมื่อคืนใส่ไว้ไม่ได้ดู เมื่อวานฝนตก ก็เลยพามาดูตอนเช้า ตอนนี้ฝนก็ยังตกครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันเลย ฝนตกน้ำรินยำๆ เลยครับเพื่อนๆ มืดๆ หน่อยนะครับ นี่ก็ตี 5 จะ 6 โมงแล้ว ไป เขาจะหมานไหม อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง นึกว่าสิบ่ได้แล้วครับ อยู่บ่ พันอุ้มลุ่มแท้ โอ้ย อยู่ อยู่ครับพี่น้อง โอ้ ตายครับ เรียบร้อย ปลาหยังนี่ โอ้ บ่แห้วครับพี่น้อง หมานแล้ว หมานแล้ว โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ อื้อหือ พี่น้อง โอ้ เสียดาย ตัวยังใหญ่เลย นี่ ปลาดุกตัวยังใหญ่เลย ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง ว่าพอสิได้ลุ้น พอสิได้ป่น ได้แกงบ่ครับ หมานแล้ว หมานแล้ว บ่แห้วแล้วครับมื้อนี้ ไป ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้บ่ถืกครับ ฝนตกริน จักสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่แห้วแล้วครับ หมานแล้วครับตัวหนึ่ง ไป ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ ฝนตกน้ำขึ้นมาแล้ว ฝนตกครับพี่น้อง โอ้ คืนบ่ได้พาพี่น้องมายามเบ็ด อู้ พี่น้อง เอา เอา อยู่บ่ครับนี่ มันสิอยู่บ่ครับ ปลาหยังครับนี่ เบิ่ง เฮ้ย อยู่ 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 พี่น้อง ปลาดุกแท้แบบนี้ ปลาดุกแท้ครับ อยู่ครับพี่น้อง โอ้ หลุด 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 หลุดช้า นี่ พอได้ป่นเลยครับพี่น้อง ไป พอได้ป่นแล้ว พอได้ป่น หมานแล้วครับ หมานแล้ว ไป หลังจากเฮาได้ปลาดุกสองโต ปลาหมอเข็งสองโตแล้ว เฮาไปต่อครับพี่น้อง เบ็ดสิเบิดแล้วครับ นี่ เริ่มแจ้งแล้วครับ ฝนตกก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดเนาะครับเนาะ ก็ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเอาภาพงามๆ ภาพสวยๆ มาให้พี่น้องเบิ่งครับ ไปเบิ่ง อุ้ย เสียงโบบๆ ครับพี่น้อง อยู่บ่ล่ะ ฮะ พันอ่องยองแท้ อยู่บ่พี่น้อง เป็นตาสิได้กินบ่ ฮะ เป็นตาสิได้กินบ่ เบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งก่อน ปลาหยังน้อ อ๋อ อยู่ครับพี่น้อง อยู่ ปลาค่อ ปลาค่อ เอา เอา พอได้ป่นได้แกงแล้วครับ โอ้ เสียดายบ่ได้มาเบิ่งตอนคืนครับพี่น้อง ตอนเช้าก็หมานอยู่ครับ ลุกซะ นั่นๆๆๆ พี่น้อง เออ สวยสวย ใส่สวยครับ ดูครับ ใส่สวยเลย ไป เก็บ เก็บ เก็บเข้าของก่อน อ่ะ ไปเบิ่งกันต่อครับ เหลือบ่หลายครับ เบ็ด 20 กว่าคัน โอเคครับพี่น้อง ไป น้องครับ หลังจากเฮาเก็บเบ็ดเก็บหยังเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง น้ำมาก็มาตอนข้าวตายเบิดแล้วครับ มีแต่หญ้าแล้วครับนี่ นี่ครับ ฝนตกครับพี่น้อง ดีแต่โทรศัพท์กันน้ำได้แหน่จักหน่อยครับ มันบ่ได้ให้ถ่ายเบิ่ง คลิปนี้ก็ลองหมายครับพี่น้อง ได้อยู่สามสี่โตครับ พอได้ป่นอยู่ครับพี่น้อง พอได้ให้ป่นให้กับข้าว ได้กับข้าวให้ลูกให้เมียให้ครอบครัวอยู่ครับ ไป คลิปนี้ก็ ช้างน้อยก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามช่องใหม่แหน่เด้อครับ ช่องน้อยๆ เพิ่งหัดเฮ็ด ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆ เด้อครับเด้อ ไป เดี๋ยวคลิปหน้าฝนบ่ตก เฮาจั่งพาพี่น้องเบิ่งแบบจุใจครับ ปีนี้ปลาบ่หลายครับ ปีนี้ฝนบ่ตก ฝนเพิ่งตกได้หว่างอาทิตย์ที่แล้วครับ ไป คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ฝนตกแล้วครับ สวัสดีครับผม